ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาฮวกให้เบิ่งครับน้ำบ่ลึกได้ซ้ำอันหน้าแข้งนี่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่เด้อจักมือได้ขายบัดนี้ฮวกเขานี่
19 มื้อหรือ 20 มื้อละ
เขาก็ตักขายเลย
ขายเลย
มีแม่ค้ามาท่าพร้อม
โอ้ยเรียบร้อย
อันใดขายดีกว่ากันเอาระหว่างฮวกกับกบ
ฮวกมันได้ขายดีแต่ว่าน้อยเด้โตน้อยๆเนี่ยเนาะ
ป๊อ
มันยังบ่ได้พอขายได้นี่ยังบ่ใหญ่ได้
นี่ถ้าพอปล่อยอีกเดือนหนึ่งมันสิเป็นโตละบาท
ครับ อันนี้ยังบ่พอขายนี่อีกประมาณอาทิตย์หนึง
บ่พอขายเลย
ครับอีกอาทิตย์หนึงจะขายได้
ป๊า
มันยังน้อยอยู่เป็นตัวเล็ก
พี่น้องโอ้โหสะออนร้อยอยู่นี่ประมาณ
ประมาณ 40 โลเลยอยู่นี่
แต่ละบ่อที่ 40 โล 40 โล
ลังบ่อก็กว่า
กว่า
ถ้าบ่อใหญ่กว่านี้ก็ 50-60 เลยเนาะ
ถ้าเขาจงไว้ให้ขายเป็นโตโตละบาท
ถ้าตัวละบาทบ่อนี้มันก็ได้เงินเป็นหมื่นไปเลยเนาะ
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
อันนี้แม่พันธุ์ ขายบ่นี่แม่พันธุ์นี่
บ่ได้ขายได้
โอ้แม่พันธุ์นี่มีจักบ่อพอนี่เลี้ยงไว้นี่จักโตไป
50
50 บ่อ
ครับ
บ่อละจักโต
บ่อละ 40
บ่อละ 40 ตัวพี่น้องคูณเอาเด้อครับ 50 บ่อ
ครับแม่ละ 50
ทอละ 40 ตัวจักเดือนจักยามเฮาทั้งเอามันไปผสมพันธุ์ออกไข่เป็นไข่เป็นหยัง
โอ้ยผมมาผสม 15 มื้อครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน
ครับ
มันผสมแล้วก็ท้อง
ครับ
คือเอาตัวผู้มาปล่อยใส่เลยบ่
ปล่อยลงบ่ไหนลงบ่อบ่ได้เนี่ยบ่อสิผมสิลงบ่มาเลี้ยงเนี่ย
อ๋อนี่คือบ่อผสมพันธุ์
ครับบ่อเพาะเนี่ย
เอานี่พี่น้องมาเบิ่งเอาวิธีเพิ่นบ่อเพาะเพิ่นเรียกบ่อเพาะนะพ่อนะ
ครับ
เอาตัวเมียลงนี่
ครับ
จักตัว
ผู้
เอาตัวเมียลงจักตัว
ประมาณ15 ตัว
15 ตัวตัวเมีย15 ตัว
ครับตัวผู้กับ15 ตัว
แล้วมันก็สิผสมกันเอง
ผสมเอง
ผสมเองพอมันผสมแล้วจักเดือนมันสิออกไข่
ประมาณตี 4ไข่เลยกบเอาลง
เดี๋ยวโอ้ปกติคนเฮานี่สิ9 เดือนเนี่ยมันจังสิคลอด
โอ้ยอันนี้จะบ่มี
อันนี้น้ำกันปุ๊บมันคลอดเลย
เอาลง6 โมงแรงเลยก็ตี 4ไข่เลยนี่
เอาพี่น้อง อันนี้เรื่องมหัศจรรย์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ต้องบอกสิว่า โอ้เฮาก็จับออกจับตัวผู้ออก
ครับ จับออกเบิดเลยทั้งผู้ทั้งแม่
ทั้งผู้ทั้งแม่แล้วมันสิไข่เลยเลี้ยงกบนี่เลี้ยงง่ายบ่เอาบอกซะไป
ครับ ง่ายเลี้ยง
ง่ายคือพ่อคือจังไหนง่ายคือจังไหน
เอาถ้ามีน้ำพร้อมเนาะ
เออ
คำมันเลี้ยงในน้ำมันนี่ฮะมันเลี้ยงในบกบ่ได้
โอ้กบมันครึ่งบกครึ่งน้ำแต่เฮาต้องมีน้ำ
ครับ ต้องมีน้ำ
ไว้ถ่ายเท
ถ้าน้ำน้อยตายฮ้อนเมื่อไหร่
เอาจังไหนนี่เนี่ยเอานี่ซ้ำนี่เครื่องแข็งหนึงเนี่ยนี่เนี่ย
โอ้ยเครื่องแข็งมากับมันเป็นฮวกดิถ้าเป็นกบนี่โอ้ยรับบ่ได้เลย
เฮาต้องใส่น้ำหลาย
ครับฮวกฮวกทนกว่ากบได้บาด
โอ้แปลว่าเขาต้องเปลี่ยนน้ำคือต้องล้างอย่างนี้เนาะ
ฮวกมันทนได้กบบ่ทน กบถึกน้ำฮ้อนบ่ได้เลยปาดต้ม
โอ้ นี่พี่น้องนี่สังเกตเบิ่งนี่เพิ่นปิด
มันฮ้อน
ด้วย
ครับแม่นแหละปิดด้วยกระเบื้อง
บ่ได้ปิดด้วยผ้าใบนะปิดด้วยกระเบื้องนะครับน้ำนี่ต้องเปลี่ยนทุกวัน
เยอะ ทุกวัน ครับทุกวัน
ตอนเช้า
ครับ
แล้วก็ให้อาหารนี่อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
เปลี่ยนแล้วให้เลย
เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ให้อาหาร
ให้เลย
นั้นเรื่องน้ำสำคัญนะครับพี่น้องเด้อถ้าน้ำไม่พอก็อย่าไปคิดเลี่ยงเด้อพี่น้องเด้อต้องบอกกันสินะครับกบนี่สำคัญคือน้ำพ่อนี่มีบ่อสระน้ำนี่ประมาณจักบ่อ
เปลี่ยนแล้วให้เลย โอ้สำคัญนะเนาะ ครับ มีอยู่ประมาณ <coughs> 4 หน่วยไปได้อยู่นี่
โอ้บ่อ4 หน่วยนะครับลึกประมาณ3 เมตรเนาะพ่อเนาะ
พุ่นแหละชุดไมโคร
สระโอสุดไมโคร3
ว่าหักใช้
เมตรแล้วให้อาหารมันอย่างไรพ่อปะนี่
ให้เช้าทุกเช้าใช้น้ำก้อนจากให้
อาหารกบเลย
ครับ
อาหารกบเช้าแรง
บ่เช้าแรงบ่ได้เกลือ
เช้าอย่างเดียว
ครับเช้าอย่างเดียว
สมมุติว่าบ่อนี้เขาให้จักขีดจักโล
ประมาณ2 กรัมเลยบ่ถึงดอก
2 กรัมเด้อพี่น้องเด้อเอาอาหารกบตัวใหญ่เนาะ
2 กรัมครับ
2 กรัมฮวกเลยบัดนี้
หัวกัด เกลือเช้าแรงนะบัดนี้
ฮวกนี่เขาให้เช้าแรง
ครับ
จักกิโล
บ่อนี้ประมาณ40 โตนี่ประมาณ2 โลพอเลยบ่อนี้
40 ตัวนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
อาหาร ครับ
ที่เขาเอาลูกมันมาใส่
แม่นละ
เนาะแล้วทีนี้นี่เวลาเขาให้อาหารจังไหน
โหยเลยเนี่ย
โหยจักโลจักขีดจักหยัง
ประมาณโลปลายพอเลยนะบ่อนี่
โลปลายระหว่างเฮาเลี้ยง
ปูนมัน ผมบ่เคยเลี้ยงบ่อปูนมัน
กระสังกับบ่อปูน
เอาบ่อปูนได้ใช้น้ำทุกวันได้
อ๋อบ่อปูนเขาบ่เคยเลี้ยงเขาแต่เลี้ยงในบ่อดินบ่อกระชังสิ
ครับ แม่นละ
นั่นนะครับพี่น้องเดินนี่
บ่อดินมันเลี้ยงง่ายได้
อาทิตย์แนมไปนี่เพิ่นบ่ได้เลี้ยงขุนเด้อครับพี่น้องเลี้ยงฮวกอย่างเดียว เลี้ยงฮวกไว้ขาย
ครับ
เป็นฮวก
ครับ
ถ้าช่วงนาฮวกก็คือขายถ้าบ่เหลือจังไปจงไปเป็นโตมันบ่
ครับแม่นละ ถ้าจะเอาไว้ตรงๆว่าเป็นบ่อเลย
คือตรงนี้นี่ต้องบอกพี่นี้พี่น้องว่าสู่ฟังเลยครับเด้อว่าเพิ่นเป็นบ่อหลายๆนี่ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงกบหรอกครับเพิ่นเลี้ยงฮวก
เลี้ยงฮวก
เลี้ยงฮวกเพราะว่าแม่ค้ามาเอาเลยตักมันเลยครับ
เน้นฮวก ครับ เอาตักเลย
พูด ปอด
มันยังบ่ได้พ่อขายได้นี่ยังบ่ใหญ่ได้
นี่ ถ้าเขาปล่อยอีกเดือนหนึ่งมันสิเป็นโตละบาท
ครับ
อันนี้
อันนี้ยังบ่พอขายนี่อีกประมาณอาทิตย์หนึง
กิโลละ บ่พอขายเลย
ครับอีกอาทิตย์หนึงจะขายได้
ปอ
มันยังน้อยอยู่เป็นตัวเล็ก
ดพี่น้องโอ้โห
<laughs>
สะออดร้อย อยู่นี่ ประมาณ
ประมาณ40 โลเลยอยู่
แต่ละบ่อที่40 โล40 โล
ลังบ่อก็กว่า
กว่า
ถ้าบ่อใหญ่กว่านี้ก็50-60เลยเนาะ
ถ้าเขาจงไว้ให้ขายเป็นตัวละบาท
ถ้าตัวละบาทบ่อนี้มันก็ได้เงินเป็นหมื่นไปเลยเนาะ
บ่อนี่10,000บ่อนั้น 15,000 หมื่นเครื่องแสนพี่น้องอยู่นี่นะ
ครับ <laughs> มากินมาได้เงินเหิงได้แบบไหนแต่ตัวนี้ได้เงินเร็ว
ตอนนี้120 120นี่
ได้เงินเร็วได้
กิโลหนึ่งจักโตพ่อเคยนับบ่
เคยนับอยู่ถ้าง่ายฮะประมาณ500 ตัว
500 ตัวกิโลหนึ่ง
ซาซ้ำนี้นี่ประมาณ700พอได้
ปาดอันนี้ยังน้อยอยู่
ครับน้อยได้นี่
ฮวกน้อย
อันนี้เขาเจ้าบีบบ่ได้นี่
โอ้บีบบ่ได้ต้องให้ใหญ่กว่านี้อีกจักมือนี่จะบีบขายได้นี่
ครับง่ายกว่านี้ อีกประมาณอาทิตย์นึง
อาทิตย์หนึ่งจึงสิขายได้
ครับ
พี่น้อง <laughs> นี่คืออาชีพขายนี่ขายฮวกเด้อพี่น้องเด้อได้ขายตลอดบ่ฮวก
บ่ได้ตลอดไหนอีกประมาณเดือน2 เดือนก็เบิดเบิดนี่
เอานั่นคือปลาว่าบ่ได้ขายตลอด เพราะว่ามันเบิด
เบิดกบไข่เบิด
เดี๋ยวพี่น้อง
ไข่ไหน
บ่ได้เป็นปัญหาทางตลาดนะครับพี่น้องคือการตลาดนี่บ่พออยู่แล้ว
ครับ
ไม่ค่ามา
กบมันจะเบิดไข่ไหน
อ๋อเดือนใดกบเบิดไข่
กบประมาณอีก2 เดือนต้องเบิดไข่
2 เดือนนั้นแปลว่าพฤษภามิถุนากรกฎา
เบิดไข่เลย
เบิดไข่แล้วเขาเว้นไปอีกจักเดือน
รู้ปีหน้าไปแล้วบาท
บ่ได้ขายตลอดปี จังหวะขายฮวกคือเดือนไหนฮอดเดือนใด
ผมขายตั้งแต่เดือนมีนาพุ่นนี่
มีนามาฮอดพฤษภา
ครับ
ก็เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
การตลาดพ่อบ่3 เดือนเฮามีนาพฤษภานี่
โอ้มันบ่พอตลาดเลยเนาะ
แม่ <laughs> บ่พอตลาดหมายความว่าแม่ค้าต้องจอง
ครับฮวกมันน้อยกว่าแม่ค้า
เอาฮวกมาจักบ่อดิว่าสุฟังทั้งอันอ้ายกับน้อง
ทั้งอ้ายกับน้องนี่อยู่
จักบ่อ
มันต้อง50พุ่นแหละ
50บ่อยังบ่พอ
โอ้มันคือว่าอะไรมันหลายอย่างเนาะบางคนก็ซื้อไปเลี้ยง
บางคนก็ซื้อไปขุนบางคนก็เอาไปบีบขี้ออกขายมก
ก็มี
ระหว่างขายฮวกกับขายอันกบน้อยกับกบใหญ่นี่
ตัวละบาทแล้วมันได้ไว
มันได้ไว
ครับ
อันใดขายดีกว่ากันเอาระหว่างฮวกกับกบกับ
แต่ตัวละบาทมันได้ขายดีแต่ว่า
มันได้เบิ่ง
มันน้อยเด้มันดิโตน้อยๆเนาะซ้ำเม่นมากระเต้ได้ละตัวละบาท
ตัวละบาทเอาระหว่างฮวกกับกบตัวละบาทอะไรขายดีกว่า
แต่ตัวละบาทได้เงินดีกว่า
ตัวละบาทได้เงินดีกว่าแต่ฮวกนี่
ครับ ฮวกนี่มันหลายได้
ขายเร็วกว่า
ขายเป็นโลดิแต่มันขายเร็ว มันไม่รอเวลาขายฮวกแต่
เอาพี่น้อง
ต้องรอเวลา
เบิ่งคลิปนี้เอาได้แล้วก็ศึกษาเอาได้พี่น้องเด้อไอ้ดินดำก็บ่เคยเลี้ยงกบหรอกครับแต่มาถามลุงซีลุงซีเขาบอกว่าอันขายฮวกนี่มันขายเร็วกว่า
เร็วกว่า
เนาะได้หลายกว่าบัดนี้เลี้ยงกบตัวละบาทมันต้องเลี้ยงก่อน
ใช้เวลาอีก
ใช้เวลาอีกประมาณพุ่นละเนาะ
โย
จักเดือน
กบมันต้องเดือนปลายไปได้สิได้ขาย
โอ้เกือบ2 เดือนครับพี่น้องเดือนปลาย
ฮวกมันเศร้ามือได้
ฮวกนี่ซาวมือก็ได้ขายเลยแต่กบต้องเลี้ยงแล้วก็ต้องให้อาหารมัน
แม่ละ
ต้องดูแลมันอีก
โอ้ยดูแลอีก
แต่ว่าแปลว่าฟาร์มลุงซีนี่เน้นขายฮวก
ขายฮวก
โป้สุพรรณเนี่ยพอเอาไป มีนาฮอดพฤษภานี่ตีเฉลี่ยให้ฟังเนี่ยไป
<laughs>
เอาของพ่อ10 กว่าบ่อนี่เอาเดือนเท่าไหร่เอามีนาเมษามาเฮานี่ตกเดือนเฉลี่ยไปเอา4 เดือนนี่เอา
ก็ได้อยู่
เอาเว้าสู่ฟัง
พอได้ใช้
พอได้ใช้พ่อนี่คือสร้างเงินเลยนะพี่น้องเนี่ยประมาณให้ฟังในสู้เว้าสู่ฟัง 50,000 60,000
ซ้ำหมูนี่เสียได้อยู่หรอก
อ๋อ 5-6 หมื่นนี่เนาะก็เป็นช่วงจังหวะเด้อพี่น้องเด้อฟังดูนะครับก็ตั้งแต่มีนาเมษา
พฤษภาคือเมื่อกี้ก็บ่ได้บาทได้
โอ้ถ้าแรงเนี่ยบ่ได้เลยเพราะว่าบ่มีน้ำสมมุติว่าพี่น้องเกษตรกรนี่อยากมาเบิ่งงานอยากมาซื้อควักลุงซีนี่เอาติดต่อจังไหนเบอร์โทรบอกกันเนี่ย
ยายเพิ่นรับดู
6433431ค่ะ
เอาบอกอีกจักเทื่อหนึ่งไป
0856433431ค่ะ
คือโทรมาปั๊บฟาร์มลุงซีไหมนะครับเนาะกบเนาะโอเคนี่คืออยู่
อยู่ที่นี่ทุก
บ้านอะไร บ้าน
บ้านดอนตาลโงค่ะ ตำบลหางหงส์ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ
นี่คือความมหัศจรรย์ของพี่น้องเมืองสกลนครนะครับ เป็นอาชีพหนึ่งที่อ้ายดินดำพาเลาะมาเบิงนะครับ นั่นก็คือธุรกิจเลี้ยงกบขายฮวกกับกบน้อยอย่างเดียวนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดที่สนใจก็แวะเวียนเข้ามา อย่าลืมครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อ้ายดินดำพาเลาะจะพาไปเบิ่งอาชีพดีๆ งี้ของพี่น้องเมืองสกลนคร ทั้งเบิดทั้งมวลเลยครับพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ขอบคุณลุงซีและขอบคุณลูกสาวคนงามนำเด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ